กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านดงกำพร้านะครับ ตำบลโนนกาเล่นนะครับ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ครับ บั้งที่ 1 กะซางครับ บั้งที่ 2 เงาปีศาจนะครับ บั้งที่ 3 เทพลิขิตนะครับ บั้งที่ 4 พิราบขาวบวกป๋อง AEC นะครับ บั้งที่ 5 อานุภาพเบิกฟ้านะครับ บั้งที่ 6 ไพศาลเบิกฟ้าครับ 7 บุญผลา 8 อ่างศิลาบวกปู่เจริญนำโชค 9 วุฒิชัยเบิกฟ้า 10 จันดีเบิกฟ้า 11 เทพสมพร 12 ไพสีทอง 13 ฟอร์ดหอมแดง 14 คำไพทะลุฟ้า 15 ส.สว่าง 16 สีกาตอง 17 กุหลาบขาว 18 เขยอุทุมพร 19 เสรีชัย 20 โกแก่ 21 เทพทัพหลวง 22 กระจุกระจะ 23 หนึ่งเดียวห้วยพระบางนะครับ 24 แกแด 1 25 แกแด 2 26 ก้องฟ้า 27 เสาเอกครับ ตุลาการชุดใหญ่นะครับ อ้ายแกแดเมืองมหาบวกอ้ายสิมงคลราศีนะครับผม บวกกะทิลอยฟ้านี่นะครับ ชุดใหญ่เพิ่นนะครับผม ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมานนะครับ เชียร์บั้งไฟด้วยความอย่างมีความสุขนะครับผม ส่วนความชอบส่วนโตลุงหลอดนะครับผม มีอยู่ห้าบั้งนะครับ ในดวงใจนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนโตนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนโต เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม บั้งที่ 1 ลุงหลอดมักอ่างศิลานะครับ สองไฟต์ล่าสุดนี่รู้สึกว่าสิผ่านนะครับ บั้งที่ 2 นะครับ เทพสมพรนะครับผม มื้อนี้กะทีลี่หายนะครับ มื้ออื่นลุงหลอดว่ากะสิทีลี่เหมือนเดิมนะครับผม บั้งที่ 3 ฟอร์ดหอมแดงนะครับผม บั้งที่ 4 คำไพทะลุฟ้านะครับ บั้งที่ 5 กุหลาบขาวนะครับผม ส่วนบั้งอื่นๆก็น่าเชียร์นะครับ บ่ว่าสิเป็นกะซางราคาบ่สูง เงาปีศาจก็ราคาบ่สูงนะครับผม เทพลิขิตก็ราคาบ่สูงนะครับ ไปเบิ่งไปเชียร์กันได้นะครับ วุฒิชัยนะครับ จันดีนี่ก็ถือว่าดีนะครับผม เขยอุทุมพรนี่นะครับ เทพทัพหลวงก็เป็นไฟเก่งครับ กระจุกระจะนะครับผม ไฟต์ล่าสุดกระจุกระจะแพ้นะครับ มื้อวานว่าแพ้นะครับ แล้วก็ให้ติดตามก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้าไฟต์ล่าสุดก็แพ้นะครับผม แต่ว่าแกแดเบิกฟ้านี่น่าสนใจนะครับ แกแด 1 แกแด 2 นะครับ เป็นของไผบ่ฮู้นะครับผม ลุงหลอด FC กะเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ ว่าสิไปหรือบ่ไปนะครับผม คันไปก็เจอกันนะครับ โนนกาเล่นนะครับ อุบลนะครับ ดงกำพร้านั่นเองนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ